ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ออมโชว์หวานอ้อนแอมพิธานบอกเลยว่าน้ำตาลเรียกพี่จริงๆ ช่วงนี้ชีวิตดีๆทั้งเรื่องงานก็ปังอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงเรื่องของหัวใจสำหรับนางเอกสาวไซส์มินิออมสุชามานะยิ่ง เพราะก่อนหน้านี้เพิ่งจะควงหวานใจไฮโซแอมพิธานไปฉลองรักหวาน สาม ปีล่าสุดคู่รักออมแอมก็มีโมเมนต์หวานๆผ่านอินสตาแกรมหลังจากที่นางเอกสาวออมยุ่งทำงานติดกันหลายวัน ในที่สุดก็ได้คิวว่างไปเจอหน้าหวานใจ ดินเนอร์ดื่มด่ำบรรยากาศสุดโรแมนติก พร้อมโชว์หวานออดอ้อนกันจนเพื่อนๆยังแอบอิจฉา โดยสาวออมเผยว่าช่วงนี้ทำงานหนักกว่าจะได้เจอกันเนาะ ขออ้อนๆหน่อยกลัวแฟนลืม อีอีแหมหวานกันขนาดนี้ ว่าแต่เมื่อไหร่จะมีข่าวดีล่ะคะ